หลวงพ่อโยมมาทำใบสีพญานาคกับธรรมจักรถวายหลวงพ่อ
ว่า เหรอ
ค่ะ
เธอดูใน YouTube
มาทั้งทีมค่ะไม่ค่ะแม่วันโทรไปบอก
เหรอ
มากันทั้งทีมเพื่อทำทีมโคราชค่ะสีคิ้วสีคิ้ว
สาธุสาธุโมทนาด้วย
อ่ะปูแดงค่ะ
หาวเลย
หาวแล้วที่นี่น้องขอโทษนะคะขอโทษ
มา องค์ไหนมา
เอาเลยครับตามสบาย
ปู่อะไรปู่อะไร
ค่ะตามสบายเลยมองดูทุกวัน
ปู่ฤาษีอะไรจ้าปู่มาหน่อยสิ ปู่มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศล อ้าวขอให้พลังปู่มากมายมหาศาล ปู่อะไรล่ะ
ปู่นวโกฏ
ปู่นวโกฏครับ
ปู่ฤาษีนวโกฏ สาธุอ้าวปู่เอาอาสนะมาให้ปู่นั่งหน่อยเด้ มาทีมเดียวกันใช่ไหม
ดูเธอตลอดจ้า
ใช่แล้ว
ค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
แม่คุณเอาอาสนะให้องค์ปู่หน่อย
เอาคุณยายออกไปหน่อยอันนั้นแหละ
แม่คุณถอยเลยค่ะ
แล้วตกลง
เชิญปู่นั่งอาสนะเลยครับ
จากวันนี้เป็นต้นไป
ค่ะโยมจะอยู่ทำค่ะทำจนถึงวันที่29
29เลย
ค่ะแต่เนี้ยปู่ท่านมาส่งใบสีค่ะ
ปู่ก็อยู่ด้วย
มาด้วยกันนะคะ
ก็อยู่ด้วยถึง29
อันนี้ไม่ได้อยู่ค่ะเขามีงานอยู่แต่วันเนี้ย
มาส่งใบสีเฉยๆครับ
คนนี้เขามา
ปู่มาส่งเฉยๆเหรอ อ้าว
อยากให้อยู่จังเลยหลวงพ่อ
อยู่ไปเลยไม่ล่ะปู่ไหนๆก็มาแล้วไปมี กิจการมีกิจกรรมที่ไหน
ต้องถามล่าง
ต้องถามองค์ปู่ท่านนะครับถามร่างครับ
ปู่จะไปไหนมีงานที่ไหนหรือเปล่า วันที่29ก็เชิญมาหน่อย
มาส่งแล้วก็หยุดปู่ร่างปู่อยู่ไม่ได้แต่ปู่ต้องอยู่นี่แหละไม่
ปู่
สาธุ
เป็นไร
ร่างปู่ต้องกลับไปครับแต่องค์ปู่ท่านยังอยู่ที่นี่ครับ
อ๋อปู่จะอยู่ใช่ไหมร่างไปก่อน
ครับผม
ร่างเขามี
ไม่ใช่มาองค์เดียวมาเป็น 108เลย
108
อ๋อ
มา108เลยครับ
ปู่ฤาษีนวโกฏพาทั้งทีมมา
ครับผม
108 องค์
ครับ
ฤาษีใหญ่มาหมดเลยสาธุ เอาปู่ก็มาประทานพรให้ญาติโยมลูกหลานด้วยใช่ไหม
ใช่แล้ว
สาธุ แล้วร่างเขามีธุระอะไรที่ไหนอ่ะ
เออ
เนี่ย
เขา
นั่นแหละค่ะภรรยาเธอเคยมารอบที่แล้ว
อันนั้นต้อง
งานก็ติดงานทำงาน
งานอะไร
งานเขาเรียกอะไรก่อสร้างอะไรเนี่ย
ขาย ก่อสร้างเหรอ หยุดสักวันสองวันจะเป็นไรอ่ะ
รับพลังกลับไปก่อสร้างดีกว่าเดิม
ใช่เดี๋ยวเสร็จอย่างรวดเร็วได้งานได้เงินเยอะแยะ
สาธุสาธุ
อันนี้พิจารณาเองนะครับอันนี้บอกให้เลย
เดี๋ยวไม่ได้หรอก
ให้อยู่ให้อยู่
เพราะทางบ้านก็มีต้องทำพิธีอยู่บ้านด้วย
อ๋อมีพิธีที่บ้านด้วย
อ๋อ
ได้ มันต้องแบ่งงานกันตามนี้ มาก็ถือว่าปู่มาแล้วแสดงตัวแสดงตนแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากันทุกองค์แล้ว
แล้ว
ก็ถือว่าเป็นงานจักรวาลหรือเปล่าปู่
ใช่แล้ว
สาธุงานจักรวาล
แล้วตรงที่จะทำใหม่นั่นนะของปู่ศรีสุโธจะขึ้นตรงนั้นนะลูกนะ
สิ
ตรงไหนครับปู่
<laughs> ตรงที่จะทำใหม่นั่นแหละ
อ๋อตรงที่จะทำใหม่ปู่ศรีสุโธก็จะขึ้นตรงนั้นเหมือนกันครับ
นั่นเหรอเอาที่
ครับผม
ไหน
ที่ศาลาฝั่งโน้นนะครับ
ที่นั้นเหรอสาธุ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์
ทั้งเก้าตระกูลเลยหรือเปล่าครับ
ฤาษี
ใช่มาหมด
มาหมดทั้งเก้าตระกูลเลยครับ
และพญานาคราชทั้งเก้าตระกูลเสด็จมาเป็นพูดง่ายเป็นเจ้าภาพเป็นดินแดนพญานาคราช
พญานาคครับ
สาธุ
เปิดฟ้าเปิดบาดาล
สาธุ
ฤาษีทั้ง108องค์
เจ้าค่ะ
เขาก็เกี่ยวข้องกับพญานาคแล้วก็พรหมเทพเทวาทั้งหลาย ก็จะได้มากันหมด
มาหมด <laughs>
ก็แสดงว่าศักดิ์สิทธิ์มากเลยใช่ไหมปู่ที่นี่
แล้ว
ที่จะไปสร้างศาลาขึ้นสู่พระนิพพาน ใครจะมาก็ได้บุญบารมี
ใช่
ได้สติได้ปัญญา ได้พร้อมที่จะ ขึ้นไปสู่
รับงานเขาไว้แล้ว
มิติอันสูงสุดใช่ไหมปู่
ใช่แล้วอธิษฐานเอานะทุกคนทุกคนที่มาณที่นี้วันนี้ดีแล้วที่ปู่มาโปรด
สา
สาธ
ธุ
ทั้งเปิดทั้งโปรดสีติยานัสกละหันตละอิสิติอิสิริกละหัมปัตตละอติเสติยะอนาคาตนาติอัตนาคาลิสระอติยะอนาคาตนาหติสิตา
อ้าวสาธุปู่เอ๋ยโชคดีแล้วปู่มาก่อนเลย ปู่รวยด้วยนะขอบอกนะว่าโคตร สาธุ เมตตาปู่เมตตาแล้ว ปู่ฤาษีทั้ง108องค์จงเจริญ ขอบารมีปู่จงเต็มเปี่ยม
สาธุสาธุ
ปู่จงเป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชมีชัยชนะ ได้เข้าสู่ความสำเร็จทุกประการด้วยเถิด
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ตอนนี้ ปู่ถอย ตอนนี้ร่างจะขอหลวงพ่อสักหน่อย
อะไรนะ
ตอนนี้ร่างจะบอกหลวงพ่อสักหน่อยครับ
ก็ขอหลวงพ่อ
จะขอหลวงพ่อแล้วทีเนี้ย
ขอแล้วครับตอนนี้ครับ
ร่างจะขอหลวงพ่อแล้วทีเนี้ย
เมื่อกี้ปู่พระโพแล้วตอนนี้ร่างขอครับ
ขอบารมีหลวงพ่อ
สำเร็จทุกประการอันที่หนึ่งร่างกายแข็งแรงบุญบารมีเต็มเปี่ยมเงินทองไหลมาเทมาให้มีแต่ คนเคารพศรัทธาปลอดภัยทุกหนทุกแห่งได้สิ่งที่ประเสริฐสูงสุดทางจักรวาลประทานพรด้วยเถิดฤาษีทั้ง108องค์เมตตาด้วยสำเร็จทุกสิ่งที่ปรารถนาอันดีงามด้วยเถิดเอาบุญหลวงพ่อไปบารมีที่สะสมมา
ขอหลวงพ่อเปิด
การบำเพ็ญเพียรมาก็ขอให้ร่างนี้มีส่วนแห่งบุญแห่งกุศล
หูทิพย์ตาทิพย์ให้หน่อย
ขอพลังจักรวาลได้โปรด เปิดโอกาสให้ร่างนี้ได้มี บุญบารมีได้เป็นผู้มีตาทิพย์ตานอกตาในตาทั้งสามเปิดขึ้นได้มีหูทิพย์ได้เปิดทั้งหูนอกหูในหูทิพย์หูจักรวาล ได้เปิดลมแห่งความสะดวกได้เปิดลมแห่งความศักดิ์สิทธิ์เป็นลมแห่งความบริสุทธิ์ความสำเร็จได้เปิดโอษวาจาศักดิ์สิทธิ์วาจาแห่งความเมตตาวาจาแห่งความสำเร็จทุกประการให้จิตใจเข้มแข็งมีพลังจิตสูงสุดได้พรอันประเสริฐจากจักรวาลได้เป็นผู้คิดสิ่งใดสมความปรารถนาสมจิตสมใจมือเท้าทั้งหลายที่จับต้องถูกสิ่งใดก็ขอให้เป็นของศักดิ์สิทธิ์มีเงินมีทองมีบุญมีบารมีมีสติปัญญาให้ได้เข้าถึงความสำเร็จทุกประการมั่งคั่งร่ำรวยทั้งทางโลกทางธรรมด้วยเถิด
สาธุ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 
เรียบร้อย สาธุอ้าว บัดนี้ได้การเวลา ขอทุกญาณบารมีศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในร่างนี้มีส่วนแห่งบุญแห่งกุศลด้วยเถิด อ้าวมา
ปู่พญานาคครับ
พญานาคราช ขอร่วมด้วยช่วยกัน พญานาคราชทั้งหลายก็มาเป็นประธานอยู่แล้ว มาเป็นเจ้าภาพอยู่แล้ว มาร่วมงานกัน มาเปิดสวรรค์เปิดจักรวาลเปิดบาดาลเปิดผืนดินด้วยเปิดท้องฟ้าเปิดพระนิพพานให้ทุกคนด้วยเถิด เรียบร้อยพญานาคบุญเยอะ นาคราช เรียบร้อย
ปู่พญานาค อ่ะค่ะ
เอาอาสนะไปด้วย
โอ้ช้า
ช้าช้าช้าไปเลย
น้ำชาช้า
น้ำตาจะหลวงพ่อคะ
ช้าช้า
พอดีลูกไปผ่าตามาแล้วน้ำตาจะไหลตลอดค่ะ
คนไหนอ่ะ เธอเหรอ
ค่ะไปผ่าตัดตามา
แล้วดียังขึ้น
ก็ดีขึ้นนะคะแต่ทีนี้รู้สึกจะมีอาการแสบช่วงที่ทำงานตรงนี้ค่ะแต่จะขอพรหลวงพ่อ
เหรอ เอาขอ
ให้
พลังงานแห่งดวงตา แห่งจักรวาลดวงตาแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงตาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ดวงตาพระโพธิสัตว์ดวงตามหาเทพดวงตาปู่ฤาษีทั้งหลายประทานพรด้วยให้หายเป็นปกติ ให้เป็นดวงตาสว่างไสวทั้งตานอกตาในตาเนื้อตาธรรมะจงบังเกิดขึ้นด้วยเถิดให้ได้มีความสำเร็จวาจาศักดิ์สิทธิ์ร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใส ขอให้มือนี้จับอะไรก็เป็นสิริมงคลเป็นโชคเป็นลาภเป็นเงินเป็นทองเป็นความสำเร็จเป็นความศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด เรียบร้อย
สมหานกาเสเห็นมหานกาเสเห็นกะเฮนกาสมหานกาเสมานกาเสเห็นอนากาสมหานกาเสมานกาเสเห็นกาเส
สาธุมหาเทพอยู่ในร่างนี้จงมีส่วนแห่งบุญกุศลด้วยเถิดอนุโมทนาด้วย เรียบร้อยทีมแล้วจะไปตั้งทีมที่ไหนกันเนี่ย
เอาเข้าไป
อยู่สีคิ้วค่ะพ่อหลวงพ่อ
สีคิ้วขอรับโคราชใช่ไหม
อยู่ ค่ะ
แล้วข้อของอยู่ไหนนะเวลานี้
ของอยู่
ในรถขอรับในรถตู้ขอรับ
ในรถตู้ค่ะ
แล้วจะไปตั้ง
ใบสี
ตั้งที่พิธีเลยค่ะ
ที่พิธีอะครับที่
ไปทำพิธีเลยเหรอ
ไปขึ้นที่นั่นเลยค่ะเพราะว่า
สาธุจะไม่ต้องเคลื่อนย้าย
ชาติจะได้ไม่ต้องเคลื่อนย้ายแต่มีบางตัวที่จะต้องทำที่นี่
สา อ๋อได้
บางตัวต้องประกอบขอรับ
ประกอบที่นั่นค่ะไปประกอบที่นั่น
สาธุโมทนาด้วยอ้าว สาธุอ้าวขอพลังศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งจักรวาลประทานพรด้วย ญาณใดที่อยู่ในร่างนี้มีส่วนแห่งบุญแห่งกุศล ให้เป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชมีบุญมีบารมี ให้เป็นผู้มี วิชาให้เป็นผู้มีจารณะให้เป็นผู้มีแสงสว่างทั้งภายนอกภายในด้วยเถิด สาธุ ให้แข็งแรงมั่งคั่งร่ำรวยด้วยร่างนี้ เรียบร้อย เดี๋ยวพวกมีญาณทั้งหลายมันก็เสด็จกันมา พวก
วันงานเยอะครับ
สงสัย ขอให้มีความสุขความเจริญงานการให้สำเร็จได้เงินได้ทองครอบครัวมีแต่ความผาสุกให้ละเงินทองไหลมาเทมาทำสิ่งใดให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองด้วยมีบุญบารมีสติปัญญาได้เข้าถึงความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยเถิด
เข้าไปขอ
อ้าวเอามา
เดี๋ยวพวกโยมจะขอยาหลวงพ่อได้ยาหอม
โยมอยากได้ยาหอมด้วยขอรับ
มาเลย
ท่องไว้ในใจ <laughs> ว่าจะมาขอยาหอมหลวงพ่อกัน
เคยทานหรือเปล่าเคยทานหรือเปล่า
ไม่เคยค่ะหลวงพ่อ
ยังไม่เคยครับ
มาไปทานก่อน
แต่รู้ว่าสรรพคุณมี
เหรอดีมากสืบเสาะดีมาก
<laughs> ก็ดูทุกวันหลวงพ่อ
เหรอ
ค่ะ
แสดงว่าใช้ได้
ค่ะ
บุญใด
ครับ
ที่เทพเทวดาอยู่ล่างนี้มามีส่วนแห่งบุญแห่งกุศลบารมีใดที่หลวงพ่อได้ทำมาบุญได้สร้างมาการผู้ทำเพียรมาให้ร่างนี้และญาณศักดิ์สิทธิ์
พอดีเราอยู่อีกแล้ว
จงได้มีส่วนแห่งพลังอันยิ่งใหญ่ด้วยเธอสำลิดผลสำเร็จให้แข็งแรงมั่งคั่งร่ำรวยมีบุญบารมีสติปัญญามีฤทธิ์มีเดชได้พ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยเถิด
สาธุสาธ
สาธุอ้าวขอให้ญาณสูงส่งยิ่งขึ้นไปเอาไปแบ่งกันเอาไปจัดการหัวหน้าทีมไปแบ่งก่อน
ุ ค่ะ ค่ะ <laughs> สาธุสาธุเจ้าค่ะ
สาธุดีละ
จะได้เข้าไปเข้าห้องน้ำที่นี่ค่ะ จะได้ไม่ช้า ฮะเดี๋ยวเวลาออกไปค่อยนั่นเดี๋ยวไปเข้าไปกินข้าวกันก่อนไปเดี๋ยวพาไปกินข้าว ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะแม่แหม่ม
ร่วมสร้างศาลากับหลวงพ่อเจ้าค่ะ
อันนี้ป่ะ มายังไงลูก
ร่วมสร้างศาลา
เธอเคยมาปฏิบัติแล้วใช่ป่ะ
เคยค่ะ
ดีละ แล้วจะอยู่วันงานป่ะ
ก็อยากมาเดี๋ยวค่อยว่าจะมากัน
ไปเคลียร์กันอีกทีหนึ่ง
อยู่ตรงนี้ก็ไม่ใช่อยู่สุพรรณใกล้ๆนี่
อยู่ใกล้ค่ะ มา
อยู่ใกล้ๆไม่ได้ไกลครับหลวงพ่อ
อยู่ใกล้ค่ะ
สาธุ
ใกล้แค่นี้เอง
ถ้าหลวงพ่อเหมือนว่าลูกแบบบางทีชอบนึกอธิษฐานโน่นนี่ลูกกลัวว่าจะติดสินบนอะไรอย่างเงี้ยให้หลวงพ่อถอนสินบนให้หน่อย
ชิ้นบนเหรอ
ค่ะ
ขอให้สิ่งใดที่คิดไว้สิ่งใดที่ปรารถนาสิ่งใดที่สัญญาไว้ ที่ไม่มีเจตนาขอให้เป็นโมฆะขอให้เป็นยุติให้เป็น
ที่ลูกจำไม่ได้อะจ้ะ
ก็ขอให้หมดเวรหมดกรรมไปไม่มีเจตนาที่จะลบหลู่ดูหมิ่นหรือ เจตนาที่จะเปลี่ยนแปลงบิดพลิ้วแต่เป็นเพราะจำไม่ได้ก็ขอให้หมดเวรหมดกรรมไปเทวดาทั้งหลายประทานพรด้วยมีแต่ความผาสุกความเจริญด้วยเถิด
ขอให้ลูกค้าขายเจริญรุ่งเรืองด้วย
มั่งคั่งร่ำรวยสมความปรารถนาอยากได้เท่าไหร่พูดมา
ได้วันละ3,000 บาทกำไร
ขอให้ 3,000 บาทกำไรเหรอ
เฉพาะกำไรอย่างเดียวครับ
รวมเบ็ดเสร็จเท่าไหร่
ได้ต้นทุนด้วยกำไรด้วยให้วันละ50,000
รวมต้นทุนด้วย
วันละ 50,000สาธุขายอะไรวะ
ว่า
ขายของชำ
ขายของชำก่อนนะ
ขอให้สำเร็จได้เวลาเกิน 50,000ละกันสาธุกำไรเกิน
สาธุสาธุ
3,000 ละกัน
สาธุสาธุสาธุ
เรียบร้อย
จริงๆ ถ้าอยากได้เหมือนเนตรนะจะได้นะ
ว่ามา
ถอนคำ
ให้มีความสุขร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสครอบครัวมีความผาสุกเงินทองไหลมาเทมาบุญบารมีเต็มเปี่ยมด้วยเถิน ให้เธอสำเร็จทุกประการตามนี้
สาธุ
มาขอให้มีความสุขความเจริญ